เปิดภาพหนูรัตน์ก่อนประกวดมิสแกรนด์ฉีกทุกกฎทำมาแล้วทุกอย่าง เน็ตไอดอลสู้ชีวิตกว่าจะเป็นที่รู้จักอย่างทุกวันนี้ ชีวิตไม่ง่าย ชาวเน็ตยกให้เป็นแรงบันดาลใจของชีวิต สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับการลงประกวดนางงามของเน็ตไอดอลสาวบ้านยางหนูรัตน์สุภัชยาชาวคูเวียงเฮเลน ที่ได้ลงประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 โดยได้ผ่านเข้ารอบออดิชั่น เป็นหนึ่งใน 26 สาวงามผู้เข้าประกวดอย่างเป็นทางการแล้ว โดยหนูรัตน์ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ว่า รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก ฝึกเรื่องคอยฟังตอนตอบคำถาม ตนเองเคยเป็นนางงาม เคยประกวดมิสฟ้าบุญเลิศมาก่อน พอตนทำหน้ามาแล้วสวย เขาก็เลยอยากให้ลงประกวดมิสแกรนด์ สำหรับหนูรัตน์นั้น เธอมีชื่อจริงว่าสุภัชยาชาวคูเวียง เป็นเน็ตไอดอลสายตลกที่มีชื่อเสียง จากการถ่ายคลิปและเต้น cover เพลง รวมถึงคลิปวิดีโอที่เป็นเอกลักษณ์ หนูรัตน์เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2536 ที่จังหวัดสระบุรี จบการศึกษาระดับชั้นปวช สาขาการจัดการบัญชี จากวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี หนูรัตน์เป็นนักแสดงลิเกคณะพันลบมายุราเพชรรุ่ง คณะลิเกที่รับงานแสดงในจังหวัดอยุธยา และตามสถานที่ต่างๆ ต่อมาเธอก็ได้รับโอกาสจากพจน์อานนท์ที่ชักชวนเธอมาแสดงภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง และได้รับโอกาสอื่นๆ ในวงการบันเทิงอีกมากมาย เส้นทางในการประกวดก่อนหน้านี้ หนูรัตน์ได้เข้าร่วมการประกวดมิสฟ้าบุญเลิศ และได้เป็นกระแสจากการตอบคำถามของเธอมาแล้วครั้งหนึ่ง จากคำถามที่เธอได้ในประเด็นว่า เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง หนูรัตน์เห็นด้วยกับคำกล่าวข้างต้นหรือไม่ ซึ่งคำถามนั้นยาวมาก พิธีกรประกวดจึงซอยคำถามให้เป็นข้อสั้นๆ แล้วถามหนูรัตน์ทีละข้อ และการประกวดครั้งนี้ทำให้คนแห่ให้กำลังใจหนูรัตน์เป็นจำนวนมาก ซึ่งหนูรัตน์มีความบกพร่องทางการได้ยินและลิ้นไก่สั้น ซึ่งเป็นที่มาของคำศัพท์ที่เธอใช้ และกลายเป็นศัพท์ในโซเชียล ที่ผ่านมาเธอต้องเผชิญทั้งการบูลลี่จากคนรอบข้าง สังคมออนไลน์ อีกทั้งยังเป็นปัญหาของเธอ ในเรื่องการสื่อสารกับคนรอบข้าง และอีกส่วนหนึ่งที่เธอยังได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม หนูรัตน์เข้ารับการศัลยกรรมผ่าตัดขากรรไกรและจัดฟัน ซึ่งมีผลดีต่อการพูดของเธอ อีกทั้งยังทำให้รูปร่างหน้าตาของเธอเปลี่ยนไป และหนูรัตน์ยังได้รับการเสริมหน้าผากและคางอีกด้วย ผลงานที่ผ่านมาของเธอนั้นได้พิสูจน์แล้วว่า แม้ว่าเธอจะเป็นคนพิการซ้ำซ้อน แต่นั่นก็ไม่ได้สามารถทำอะไรเธอได้ จนในที่สุดความพยายามของเธอก็พามาถึงเวทีมิสแกรนด์สำหรับเวทีมิสแกรนด์ครั้งนี้ได้ออกมาประกาศจุดยืนแล้วว่าให้โอกาสผู้พิการซ้ำซ้อน ล่าสุดในการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ในรอบออดิชั่นที่ผ่านมาหนูรัตน์สุภัชยาชาวคูเวียง ก็ได้เข้าร่วมการประกวด พร้อมโชว์สเต็ปการเต้นบนเวที ผ่านเข้ารอบไปแบบสวยๆ ด้วยความมั่นใจเต็มร้อย โดยบอสณวัฒน์ได้พูดตอนสัมภาษณ์ มีคนดูไลฟ์มากกว่า 10,000 คนอยู่ตลอดเวลา ถือว่าเป็นเพจหลักและเพจจังหวัดด้วย คนให้ความสนใจเยอะ มีดราม่าบ้างก็แล้วแต่ เรื่องอายุและความสูง อยากให้เป็น feel ฟรีอะไรที่ล้ำกติกาบ้าง ถ้ามันอลุ่มอล่วยได้ ลองดู ผลสรุปเรายังไม่รู้ว่าเขาจะชนะหรือไม่ชนะ เป็นการช่วยเหลือคนให้มีพื้นที่ มีแสง แล้วก็ได้มีโอกาสในการทำอะไรต่างๆ ผมก็ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคน พูดกันตรงๆ มีความเอ็นดูส่วนตัว แต่ถามว่าจะไปถึงไหนนั้นขึ้นอยู่กับจังหวัดเป็นผู้ตัดสินใจ แต่อยากบอกน้องว่าดีใจด้วย น้องต้องนึกอยู่เสมอว่าน้องไม่ใช่ตัวตลก ไม่ใช่ตัวที่ใครจะมานั่งบูลลี่ เหมือนมานั่งเซตคอนเทนต์ ถามว่าคอนเทนต์มีได้ไหม แน่นอนว่าคนที่อยู่ในแสงแฟลชหนักไปทางคอนเทนต์อยู่แล้ว ต้องให้น้องเข้าใจว่าเบื้องหลังคอนเทนต์เราต้องมีความสามารถด้วย หนูเข้ามาแล้วหนูถอยออกยากมาก วงการมิสแกรนด์เข้าแล้วออกยาก ซึ่งบอสณวัฒน์ก็ได้พูดถึงหนูรัตน์ด้วยว่า หนูรัตน์น่าเอ็นดู พูดกันตรงๆ หนูรัตน์อาจไม่ใช่นางงาม แต่ก็ไม่รู้ว่าหนูรัตน์จะไปจบที่รอบไหน ใดๆ คือสิ่งที่เราเห็นในแววตาหนูรัตน์ก็คือหนูรัตน์ที่มีความสุข เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เห็นจากหนูรัตน์คือน่าเอ็นดูมากกว่า ดูคนอื่นอาจจะสวย อาจจะ fierce น่าสนใจ มีออร่า แต่หนูรัตน์เหมือนเด็กที่กำลังเดินแล้วมีความสุข ฝั่งคอมเมนต์จากชาวเน็ตก็มีการแซว มาเอามงหรือจะเอาตำแหน่ง หลายคนแห่ให้กำลังใจ ด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญที่หนูรัตน์แสดงออกบนเวที การเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้ จึงเป็นมากกว่าการแข่งขัน แต่เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถทำได้ทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ การสนับสนุนจากทุกคนจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับหนูรัตน์ได้ก้าวต่อไป